กินข้าวกันหรือยังครับทุกคน วันนี้เรามากินปลากระป๋องไข่ข้นกันนะครับ สีสันสวยงามเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเรามาซอยพริกก่อนนะครับ ซอยพริกเสร็จแล้วก็มาปรุงรสชาติตามอร่อยเลยตามที่เราชอบเลย แต่อากาศก็ร้อนเหมือนเดิม เมื่อวานก็ร้อน วันนี้ก็ร้อน ไข่ก็เลยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับตอกออกมาดูสิ ไม่ค่อยจะเป็นฟอง ปลากระป๋องนี่ก็ใช้ของดีนะ ก็ทำกับข้าวเสร็จก็ว่าจะอาบน้ำแหละ โอ้โห ไปไปมามา ลืมผ้าขนหนูมา เลยไม่ได้อาบเปียกทั้งตัวเลย ทำอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยครับทำหลายรอบ แบ่งถ้วยไปเลย กินกันได้ตามสะดวกเลยคนละหนึ่งคนละหนึ่ง แต่ ว่าแล้วก็ น้ำไม่ได้อาบไม่เป็นไรว่าจะทาแป้งเย็น ก็พอช่วยได้หน่อยนะ เอาเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะ เอาลีลาเหลือเกิน อุ๊บ ติดฟัน อร่อยแหละใช่ไหมเอาปาดจมูกทำไมนะอ๋ออร่อย เยี่ยม